อันนี้แหละบ้านที่เกิดตัวเล็กๆต่อ
ก็ ก็สวัสดีครับกับผมอีกแล้วกับบี อาร์ บี Channel นะครับนี่เราก็จะไปอยู่ใน Minecraft นะครับ นี่ครับนี่ก็เซิร์ฟเวอร์นะครับที่ผม ได้ไปดูจาก YouTube นะครับแต่ว่าสองเซิร์ฟแบบว่าอันแบบว่าอัน อันแรกครับผมไปดูจาก YouTube ครับอันที่สองอันที่สามผมไปแบบว่าพี่เขาที่อยู่โรงเรียนผมครับพี่เขาทำให้ครับ แต่ผมจะแบบว่าไปเล่นเซิร์ฟที่สอง สองนะครับ โอเคครับเซิร์ฟที่สองนะครับ ไปเลย
ไปไหนคะ
แล้วก็รอกันแป๊บหนึ่งนะครับอ้าว ไม่ได้ครับ
ไปไหน
เซิร์ฟหลุดหรือไงครับ
จะพาพี่จะพาไป
แป๊บนึงเคลียร์แป๊บเคลียร์ เคลียร์ก่อน เซิร์ฟเดี๋ยวครับมันขึ้นเซิร์ฟใหม่ผมก็เล่นเซิร์ฟนั้นครับ มันขึ้นสองเซิร์ฟผมก็เอาเซิร์ฟที่สองอามอนะครับสาม
ไม่ตายหรอครับ
โอเคครับเอาสวัสดีครับ
ตายเลยครับจะพา
ทำไมคุณดูหล่อจังครับ เออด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 อทุบป้ายดูสิ โอ้ยป้ายขึ้นมา
ไม่ตายหรอครับ
เราจะ เราจะเอาเซิร์ฟไหนดีครับ
ไม่ใช่หรอกมาครับ
เซิร์ฟแรกเซิร์ฟสองร้อยคนเขาเข้าก่อนครับ เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมีนะครับผมจะติดเทอร์โบให้ดูครับ ติดเทอร์โบวู้ ติดเทอร์โบวู้วันนี้จะน้องสาว เขาจะพาผมไปหาคนที่ผมรักฟิว อ่าทำไมคนนี้หัวขาดครับ
เราอยากไปตาย
ดูครับคนนี้หัวขาดครับ คนอ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเขาแบบว่าเออ เออไม่ทราบว่าคอคนหายไปไหนครับครับเช็คก็ทำไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่นานที่จะตาย
อ่า คอเขาจะเอ้ย ไม่จีบกันแล้วเหรอ ไอสองคนนี้แม่งจีบกันละ
มาทีเรียนเนี่ยค่ะ
อ้าว เฮ้ย วิ่งวิ่งแล้วอ้าวผู้ชายกับผู้หญิงโอ้ยทำไมฉันไม่มีใครเลยวะ เขาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วกันชุบ เข้าเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ฉันติดอยู่ในห้องน้ำ ชาย
ไม่ใช่เกี่ยวกันเลยไปเที่ยวทะเลค่ะ
โอ้ยเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่าครับเซิร์ฟนี้คนเล่นน้อยมากเลยครับ จะบอกง่าย เดี๋ยวว่าเซิร์ฟที่สองครับมีคนเล่นที่เยอะมากเลยนะครับนี่ครับเซิร์ฟสอง ลองดูครับลองดู
เดิมสิคะ ไปเที่ยวทะเลค่ะ
ใหญ่ไปคือเจ้า
ไปเที่ยวทะเลไกลไกลค่ะ
สาวผู้ไทยเจ้าคืองามไทยระเบิด
เที่ยวทะเลไกลค่ะ
ฮักกันแบบแบบเอาเซิร์ฟหนึ่งก็ได้ครับ
เราเดินแบบตุ๊กไปไกลค่ะ
เซิร์ฟที่หนึ่งครับจะบอกว่ามันจะมีคนละสีใช่ไหมครับมีสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีชมพูอะไรสีเหลืองก็ว่าไปนะครับนั่นแหละครับ แต่ผม แล้วคราวนี้มันให้ตีสีอื่นครับสมมุติว่าผมอยู่สีแดงแล้วคราวนี้สีเขียวมาบุกครับผมก็ต้องตีสีเขียวนะครับ นะครับเดี๋ยวมันเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ยแม่เขายังไม่ได้ครับ ผมก็ต้องรอสักห้านาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาที ถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกันใจให้ดีเลยยืนได้ดื่มใจเตรียมยังยืนไว้ได้ยุ่มง่ายเหนื่อยไหม ใช่ไหมครับถ้าใครรู้จักพี่เคียร์คีบ้างครับ ถ้ารู้จักก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แบบว่า
ที่โมลา
โอ้พี่โมยังทำอัดคลิปจะลง ยูทูบ
ไปถาม
มึงทั่วบักคำเลยถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า บักแคทมันมาอยู่ใกล้ๆผมครับ
ซาบอ
สะดัว
บักฮัมเด้อบักกีตาร์เด้อ
ไปครับไปเล่นเซิร์ฟเวอร์กันเลย นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะ อืมทำไมตอนนี้ค่ำเลย ผมก็ต้องเอาของในกล่องซะแล้ว ของในกล่อง
กระดูกไฟกระหัก
เอ้าสวัสดีเฮ้ยผมอยู่สีแดงหรือไงวะเนี่ย
ไอ้แค่กับหมกไอ้แค่กับหมก
คุ้นๆว่าจะอยู่สีแดงฮะ นั่นไง สีเขียว นี่ผมต้องเล่นแบบเป่าอีกใช่ไหมเนี่ย แบบนี้นะ
ยังขึ้นไปเลย
เดี๋ยวแพ้
มันดิ่งเลย ลองเบิ้งเหรอ
อย่าพึ่ง
ลองเหยียบหลัง
เหยียบดากหรือเปล่าเค เหยียบเลยเด้อหนึ่งสองสาม เหยียบไปเหยียบไป ไม่เห็นมีอย่างเลย คิมว่าเหยียบเบอร์คิมกระเด็น
อย่าโดดเด้
อย่าโดดได้คิม โอเคครับ
ไฟไม่ได้เป็นอะไรเคียงหรอกยังไม่ได้กีตาร์พี่
ใช่ไหมครับ อ๋อ
ปุ๊บจะไปแล้ว
ของนี้มีอะไรบ้าง โอ้ สิเพนเดียว
เยี่ยมเดตายขึ้นมา
แต่ผมมาเห็นที่คิมแบบ
เอออิสระ
เก็บรองเท้าหรือว่าเก็บกางเกง
ไงตัว
เฮ้ยเนื้อ ชุบชุบชุบเก็บ
ระเบิด
ให้เรียบ ไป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 ดูของต่อ
อ่าไอ้เหี้ยคือ
โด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 ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่มีคนมาเล่นเลยสัตว์
ดึง อะไรดึงดึงดึง
อ่าไม่หมวกแล้วก็ไม่บอก โอ้ยมันกากไป บักแคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆผมขึ้นแล้วนะครับ
ทำไร
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอถือธนูแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ไอ้แกก็ไปไอ้แกก็ไอ้แกก็ไปน้อยเกี่ยวกับ
โอ้ยเบาดังหลายอัดคลิปก็บ่ได้ยินเสียงตัว อย่าง แป๊บนึงนะครับ เอ่อแคนมันบอกว่าเล่นนำนะครับแป๊บนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับที่พูดคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ โอ้ยน้ามึงนะ กูอยากตีมึงมาเด้
ไอ้แค่มาหมูกินเลย
เดี๋ยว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 
มาเล่นดู
บอยเปล่า เรียนกะโมอูมูมูไม่เองูอยู่
เออเล่นกับหมู่ก็ได้
ไอสีส้มมันมาทำไมครับ สีส้มมันมาทำไม นี่มันสีส้มจริงๆกรรมการนี่หว่า เฮ้ยฮัลโหล กรรมการนี่หว่า กรรมการนักแข่งฟุตบอลหรือไงวะ เดี๋ยวผมจะลองไปแข่งฟุตบอลดูครับ ผมจะไม่ขึ้นตรงนั้นนะครับผมจะเข้าไปตรงนี้ อ๋อสวัสดีครับกรรมการครับทำไมเฮ้ยยิงกรรมการตายด้วย นี่ข้ากรรมการข้ากรรมการ ข้ากรรมการเออจ้าจ้าจ้า
โอ้ย
มันเล่นบ่ได้ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีนะ
ไอ้แค่กับไปอยู่ที่นอนนะไอ้แค่ที่นอนกับ
สิบสามแล้วมึงจะเก่าปี
ไม่
เมียว เมียว
คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บัว
Let's go
เบียวโอ้ย
ปิดท้ายคลิปนะครับ
ตังหมูนี่จ้ะ
ปิดท้ายคลิปนะครับ เราก็จะพาไป ปิดท้ายคลิปใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรครับ ปิดท้ายคลิปไม่มีอะไร บ๊ายบาย